เราไปดูบทสัมภาษณ์ของพลตำรวจโทคำรบก่อนนะครับในฐานะที่เป็นแกนนำสวสำรองท่านบอกว่าณนาทีนี้โอกาสสุดท้ายแล้วหัวเลี้ยวหัวต่อของคดีฮั้วสวช่วงนี้ชมคลิปครับ
อันนี้ก็คือบ่งบอกถึงว่าท่านทำงานแบบ ประวิงเวลาอะไรมาหรือเปล่าเพราะอันเนี้ย คือพวกเรา หรือผมว่าสังคมเองก็เป็น question กับกกต.มาโดยตลอดนะ ว่า ท่านประวิงเวลาหรือเปล่าท่านยื้อเวลาหรือเปล่า เพราะตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ส่งผลตรงนี้มันจะส่งผลไปถึงสวที่อยู่ในสภา
ครับ
ไปใช้เวลาเหล่านี้ในการเลือกองค์กรอิสระที่ผ่านมาเราก็เห็นใช่ไหม
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะองค์กรอิสระปีนี้ในช่วงปีนี้ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายไม่ว่าจะเป็นปปช.ศาลรัฐธรรมนูญนะ ผู้ตรวจการแผ่นดินรวมทั้งกกต.เองจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะมีกกต.ว่างถึง5ที่ที่สวชุดเนี้ย
ครับ อืม
จะมีสิทธิ์เลือกแล้วก็เลือกไปแล้ว1คนยังเหลืออีก4คนจนถึงสิ้นปี
ครับ
อันเนี้ย ก็เป็นข้อห่วงใยเหมือนกันนะที่มองถึง อนุวินิจฉัยชุดเนี้ยตอนเนี้ยถ้าเอาเวลาที่กกต.ได้วางกรอบใหม่นะ เขาก็อ้างว่าตอนนี้อยู่ในขั้นที่3ใช่ไหมคณะอนุวินิจฉัย ก็อนุวินิจฉัยเนี่ยเขาอ้างว่า จะมีกรอบเวลาอีก90วัน
ครับ
คืออนุวินิจฉัยเนี่ยจะต้องจบ ไม่เกินวันที่16 ธันวาคม
16 ธันวาคม
ครับ แล้วหลังจากคือส่งธันวาคมส่งให้ทาง กกต.ชุดใหญ่ แล้วกกต.ชุดใหญ่จะมีเวลาอีก90 วัน
90 วัน
จะต้องชี้แล้วก็ส่งให้กับศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งคือวันที่ 14 มีนาคมปี
ครับ
2569 อันนี้เป็นไทม์ไลน์ที่สมมติเขาใช้เต็ม max นะ
ครับ
ผมก็คาดว่ากกต.คงกะใช้เต็ม max แล้วแหละนะประมาณนี้เขาจะ
ครับ
แจ้งข้อกล่าวหากับผู้เกี่ยวข้องบางรายแล้วนะ แต่บังเอิญในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงเลือกนายกช่วงที่ผ่านมาช่วงนั้นพอดีถ้าที่ผมได้ฟังติดตามข่าว ก็เลยชะงักไป แต่อย่างไรก็ตาม คดีเนี่ย เมื่อข่าววันสองวันเนี่ยที่มี ศาลรัฐธรรมนูญ ได้ออกมาว่าจะอะไรนะได้ยกมีมติ6-2
มติ 62 เดินหน้าเกี่ยวกับเรื่องคำร้องท่านทวีกับท่านภูมิธรรมที่โดน
ครับ
92 สวมาร้อง
มาร้อง ซึ่งมาร้องในข้อหาผิดจริยธรรม อ้างว่าท่านทวีเนี่ยไปท่านทวีท่านภูมิธรรมเนี่ยไปแทรกแซงกระบวนการทำเป็นคดีพิเศษอ้างว่าไปแทรกแซงเรื่องการ สอบคดีเลือกตั้งอะไรที่ไม่มีอำนาจอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย มันก็ซึ่งจริงๆมันไม่เคยมีว่า กรณีถ้าผู้ถูกกล่าวหาต่อฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าหาก